ดาวเสาร์ย้ายจากราศีกุมสู่ราศีมีน ในวันที่ 19 เดือนพฤษภาคม 2568 และจะยังอยู่ตรงนี้ไปจนถึงปลายปีพ.ศ. 2570 เลยนะคะ เป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่งนะ ก็จะส่งผลดีและไม่ดีต่อชาว 12 ราศี จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มกันที่ชาวราศีมังกรก่อนเลยนะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยจะส่งผลให้คุณอยากจะปลีกวิเวกวังเวงนะคะ อยากจะไปอยู่ที่เงียบๆ แล้วคุณก็จะได้ไปด้วยนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้พบเพื่อนเก่าที่เราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะ แต่ด้านเสียก็มีนะคะ การพบเพื่อนเนี่ยต้องระมัดระวังคนที่ดีเราก็คบได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคนไหนที่ไม่ดีเราก็ห่างๆหน่อยก็จะดีมากเลยนะคะ ให้คุณเลือกคบคนที่ดีนะ แล้วก็เลือกคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็นำพาชีวิตของคุณไปในทางที่ดีนะคะ หรือให้คุณหมั่นทำบุญหน่อยนะ หรือรักษาศีลนะคะ ชีวิตของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศีกุมจะส่งผลในด้านของรายรับรายจ่ายของคุณถ้าท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ การเงินของคุณหรือเงินเดือนเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยขึ้นนะคะ หรือถ้าหากว่าขึ้นก็ขึ้นน้อยเดียวนะคะ หรือท่านใดที่ทำการค้านะคะ ถ้าคุณหวังว่า รายได้มันจะเข้ามาแบบกระฉูดเลยเนี่ย มันก็จะยากนิดนึงนะคะ แต่คุณก็จะสามารถที่จะรักษาให้มันมีความทรงตัวอยู่ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีเงินเนี่ยคุณก็เอาไว้บริหารงานของคุณนะคะ แล้วก็คุณจะมีการวางแผนในการใช้จ่ายเงินทองได้ดีมากขึ้นนะคะ หรือคุณจะจำกัดไว้เลยว่าคุณจะต้องใช้จ่ายอะไรนะคะ ก็วางแผนให้ดีๆนะคะ แล้วคุณจะโชคดีค่ะในด้านของการเงินนะคะ ด้านการลงทุนเนี่ยถ้าคุณลงทุนระยะยาวนะคะ อย่างเช่นคุณซื้อทรัพย์เอาไว้เนี่ย อันนี้ดีค่ะ เพราะว่าต่อไปมันจะส่งผลให้คุณมีเงินเข้ามาใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณหวังว่าจะลงทุนเดือนนี้ปีนี้จะให้ได้เลยเนี่ย ก็คงไม่ได้ค่ะนะ ต้องรอก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ ราศีมีนเนี่ยด้านดีนะคะ ก็คือคุณจะมีความสงบมากขึ้นนะคะ มีศีลสมาธิมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไม่ค่อยร้อนรนอะไรมากมาย ให้คุณหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเอาไว้นะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง อยากจะได้อะไรคุณก็จะได้ ถ้าคุณใจร้อนเนี่ย คุณจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้แล้วก็ด้านดีอีกด้านก็คือคุณจะโชคดีในด้านของหลักทรัพย์นะคะ หรือได้ทรัพย์สินก้อนโตๆนะคะ อย่างเช่นที่ดินนะคะ หรือว่าบ้าน หรือว่ารถที่มันมีราคา หรือมีมูลค่าสูงๆนะคะ อันนี้คือด้านดีนะคะ แต่ถ้าด้านเสียก็คือว่า ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายอย่างเช่นการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะหรือต้องไปหาคุณหมอเป็นประจำอันนี้คือด้านเสียนะคะอาจารย์ก็แนะนำวิธีแก้ให้ไปเลยนะคะคุณก็หมั่นรักษาศีลนะสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะทุกวันได้ยิ่งดีนะคะแล้วบุญกุศลเนี่ยจะหนุนนำให้คุณ มีความสุขนะคะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็คิดหวังอะไรคุณก็จะได้สิ่งนั้นด้วยนะคะรักษาศีลสมาธิปัญญาให้ดีๆนะแล้วคุณจะโชคดีมากเลยนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องอยู่ในกรอบด้วยนะคะเข้าตามตอกออกตามประตูนะคะทำอะไรก็อยู่ในกรอบในกฎในระเบียบนะคะทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีความสุขมาก ชาวราศีเมษถ้าหากว่าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องการขุดเจาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นขุดอุโมงค์หรือขุดเจาะน้ำมันนะคะหรืออยู่ในทะเล หรือบางท่านก็อยู่ต่างประเทศอยู่ไกลๆบ้านอันนี้จะส่งผลดีนะคะหรือบางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการคิดวิเคราะห์วิจัยนะคะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอันนี้ก็จะส่งผลดีอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่านอกเหนือจากนี้เนี่ยคุณก็จะมีความตึงเครียดหน่อยนะคะในเรื่องของการทำงานนะ แล้วก็อาจจะมีความไม่สบายใจอะไรอยู่บ้างนะคะแล้วก็ด้านสุขภาพนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นนะคะหรือกระดูกปากฟันของคุณนะคะกระดูกฟันก็คือบางคนอาจจะปวดฟันเนาะฟันข้างในกราม มันอาจจะมีปัญหาอยู่นะคะหรือบางคนก็จะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวโครงกระดูกของตัวคุณเองนะคะก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะแนะนำวิธีการเสริมดวงนะคะก็ให้หมั่นทำบุญเกี่ยวกับการทำบุญลงศพนะคะแล้วก็ปล่อยปลาไหลนะคะปล่อยปลาตัวยาวๆนะคะแล้วก็งดกินพวกเนื้อวัวด้วยนะคะ แล้วก็สัตว์ใหญ่นะคะก็อย่าไปกินเขานะคะมันจะส่งผลให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น ชาวราศีพฤษภด้านดีก็คือถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจใหญ่ๆนะคะคุณจะวางแผนการทำงานของคุณได้ดีกว่าเดิมนะคะก็คือจะหาวิธีที่ว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจของคุณไปรอดและอีกด้านที่ดีก็คือเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะคะถ้าคุณอยากจะได้ทรัพย์เพิ่มคุณก็จะได้ด้วยนะคะทรัพย์สินก็คือเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะคะบ้าน อะไรที่มันใหญ่ๆอะค่ะนะคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะเรื่องการงานเนี่ยคุณต้องทำงานระยะยาวนะคะเขาเรียกว่าวิ่งยาววิ่งทนนะคะวิ่งมาราธอนนะคะคุณจะประสบความสำเร็จใครที่จะเปิดทำธุรกิจอะไรนะคะถ้าหวังที่จะ รวยเร็วอันนี้มันก็ไม่ถึงขนาดว่าจะรวยเร็วนะต้องใช้ความอดทนมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านดีถ้าหากว่าใครทำเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะคะก็จะได้ดีด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมก่อสร้าง ก็จะส่งผลดีนะคะก็จะได้งานที่แบบยาวๆไปเลยนะคะชาวราศีกรกฎจะส่งผลในด้านของความรักและการลงทุนนะคะถ้าหากว่าท่านใดที่เป็นโสดมาก่อนหน้านี้นะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือหากว่าคุณคบใครมานานแล้วนะคะเขาไม่ขอคุณแต่งงานสักทีเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะขอคุณแต่งงานหรือ ถ้าหากว่าคนเดิมเขาไม่ขอคุณแต่งงานคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ที่เข้ามาแบบว่าปุ๊บปั๊บกระทันหันเลยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ด้านการลงทุนนะคะที่ผ่านมาถ้าหากว่าคุณลงทุนไปแล้วเนี่ยมันยังส่งผลไม่ค่อยดีหรือมันไม่งอกไม่เงยนะคะ ก็จะกลายเป็นงอกเงยมากขึ้นหรือที่ผ่านมาเนี่ยคุณลงทุนแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จคุณก็จะได้พบเจอธุรกิจที่ดีมากๆด้วยนะคะนี่คือด้านดีนะ ส่วนด้านไม่ดีนะคะ คือถ้าหากว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีคู่กรณีอะไรอยู่นะคะหรือว่ามีปัญหาอะไรอยู่เนี่ยก็ถึงเวลาที่เขาก็ต้องคิดบัญชีกับคุณแล้วล่ะ หรือบางท่านก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะก็แนะนำว่าดูแลตัวเองนะ ชาวราศีสิงห์จะส่งผลดีมากๆเลยนะคะกับชีวิตของคุณใครที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือไม่ชอบขี้หน้ากันเนี่ยเขาก็จะหนีหายไปเลยนะคะ หรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเป็นมีคดีความฟ้องร้องกันอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะชนะคดีนะคะแล้วก็ใครที่มีความรักที่มันไม่ดีนะคะก็ ใครที่ความรักไม่ดีหรือมีความเบื่อหน่ายนะคะก็จะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่นะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือถ้าหากว่าคุณมีความทุกข์ในเรื่องของความรักเนี่ยความทุกข์มันก็จะหมดไปด้วย ท่านที่เกิดราศีกันด้านดีก็คือคุณจะได้งานที่เป็นงานโครงการระยะยาวนะคะก็คือได้เงินกินยาวเลยนะถ้าคุณค้าขายลูกค้าคนนี้ก็จะซื้อสินค้าคุณต่อเนื่องนะคะเป็นระยะยาวหรือใครที่ทำงานนะคะถ้าคุณทำงานแบบเป็นโปรเจกต์นะคุณก็จะได้โปรเจกต์ที่ยาวด้วยนะคะยาวเลยค่ะประมาณ2ปีครึ่งเลยนะคะ ก็จะส่งผลดีด้านนี้นะคะส่วนการลงทุนถ้าหากว่าคุณลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะที่มันไม่งอกไม่เงยเนี่ยต่อไปมันก็จะได้ส่งผลดีต่อตัวคุณละนะคะก็จะออกดอกออกผลละนะคะอันนี้คือด้านดีนะคะส่วนด้านของความรักนะคะ ก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของคู่ครองนะคะอย่างเช่นคู่ของคุณป่วย หรือคนที่มีความรักมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างเช่นมีคนรักอยู่นะคะ มันก็จะมีคนใหม่เข้ามาคุณอาจจะไปห่วงคนเก่าก็ได้นะคะ ก็แนะนำว่าอย่างนี้ค่ะเรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นช่วงความรักที่มันก็มีทั้งสุขและทุกข์เข้ามานะคะ ด้านความรักของชาวราศีกัน ถ้าหากว่าคุณเป็นคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะ หรือท่านใดที่แบบบางทีเนี่ยมันอาจจะมีความรักซ้อนก็ได้นะคะ รักเก่าก็มีรักใหม่ก็เข้ามานะคะ ก็ตัดสินใจให้ดีๆนะคะ แต่ว่ามันก็ยังคงยื้อๆยุดๆกันอยู่อย่างนี้นะคะ ไปเป็นระยะเวลาประมาณ2 ปีครึ่งนะคะ อาจารย์ก็แนะนำว่าคุณไปสนใจด้านอื่นดีกว่า สนใจด้านการทำงานหรือการลงทุนจะดีกว่านะคะ ถ้าด้านความรักมันไม่ได้ส่งผลดีอะไรก็เว้นไว้ก่อนนะคะ หรือถ้าหากว่าจะคบกันยาวๆอันเนี้ยได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะสมหวังเร็วๆเลย อันนี้ก็จะยากหน่อยนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน แล้วก็บ้านที่อยู่อาศัย แล้วก็รถลาของคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุณไปขยายเนี่ยไปอยู่ไกลๆนะคะ คุณอาจจะดูแลไม่ค่อยทั่วถึงนะคะ หรือท่านใดที่มีบ้านอยู่แล้วหลังนึง แล้วอยากจะไปปลูกอยู่ไกลๆนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยได้ไปเนาะ มันอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลกันนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมีรถหลายคันนะคะ มีรถหลายคันนะจะดูแลไม่ทั่วถึงนะ ก็ดูแลกันหน่อยนะคะ รถคันไหนที่เก่าแล้วคุณก็ดูแลหน่อย อาจจะขายไหม หรืออาจจะเอาไปซ่อมไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยมันทรุดโทรมมากนะคะ คุณก็เอาปรับปรุงหน่อยนะคะ อาจจะซ่อมตรงไหนนะคะ เป็นการเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณมีการเจ็บป่วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะคะ กระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นต่างๆ ในร่างกายของคุณก็จะมีปัญหานะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำนะ ราศีพฤศจิกเนี่ยจะมีความโดดเด่นในด้านของธุรกิจการงาน หรือเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ คุณมีเกณฑ์ว่ายังไงคุณก็ต้องได้ใหม่อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นทำธุรกิจการงานอะไรใหม่ๆนะคะ หรือได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ ได้ที่ดินใหม่นะคะ นี่คือด้านดีของชาวราศีพฤศจิกนะคะ ชาวราศีธนูต่อไปคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณจะมีความคล่องตัวสูงขึ้น คุณอยากจะเดินทางไปไหน คุณก็จะได้ไปนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะติดติดขัดขัดนะคะ หรือทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะบางท่านอยากจะเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะติดด้วยเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ก็ได้นะคะ หรือมีภาระอะไรที่ผูกพันที่ทำให้คุณไปไม่ได้สักทีนะคะ ต่อไปคุณก็จะไปได้นะคะ หรือท่านใดที่อยากจะค้าขายที่ดินนะคะ ก็ยังขายไม่ได้สักทีต่อไปคุณก็จะขายได้ด้วยนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทำบุญเสริมดวงชะตาตัวเองด้วยนะคะทำบุญที่ง่ายมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การสมาทานศีลนะคะ อยู่ในศีลในธรรมนะ แล้วคุณก็จะมีความโชคดี ขอให้โชคดีทุกราศีค่ะ